สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ จะมาสาธิตวิธีการใช้คำสั่ง Variable Fillet กันนะครับว่ามันใช้งานกันยังไงนะครับ คุณสมบัติของคำสั่ง Variable Fillet ก็คือจะเป็นการลักษณะ ลบลบคมที่เป็นลักษณะโค้งนะแต่โค้งอ่ะ มันมันจะไม่เท่ากันนะครับ มาดูกันว่ามันมันจะเป็นยังไงนะครับ ขั้นแรกก็ครูต้องสร้าง รูปทรงที่เป็น รูปทรงตันก่อนนะครับ เป็น รูปทรงตันสามมิติก่อน เพื่อเอามาใช้ในการ สร้างคำสั่ง fillet นะครับ สร้างก็ ประมาณนี้นะครับ ดึงไม่ออก preview ดู ประมาณนี้นะครับ ไปที่ insert ครับ ไปที่ data feature ครับ แล้วก็ ไปที่ Variable Fillet ครับ พอได้ก็จะมีหน้าต่าง Variable Radius Fillet Definition ขึ้นมาครับ ทีนี้ตรง radius เนี่ยครับ เราใส่ไปก่อนครับว่าเราจะใส่ลักษณะ ว่า ห้ามิลลิเมตรนะครับ เสร็จแล้ว edge เนี่ย ช่อง edge เราก็เอาเมาส์ไปคลิกเลือก ในส่วนที่เราจะ fillet นะครับ ไปชี้แล้วก็คลิกครับ เสร็จแล้วเนี่ยสองฝั่งเนี่ยมันจะได้รัศมีฝั่งนี้ ห้า ฝั่งนี้ ห้า นะครับ ถ้าเราดูตามตามนี้ครับ จะ ฝั่งนี้ก็ ห้า มิล ฝั่งนี้ก็ ห้า มิล ทีนี้เราจะใส่ฝั่งนี้สัก ยี่สิบ มิล แล้วก็ดับเบิลคลิกครับ แล้วก็ใส่เลข ยี่สิบ เข้าไปครับ กดโอเค ลอง preview ดูครับ อันนี้คือ ยี่สิบ อันนี้คือ ห้า ถ้าเราใส่สักลอง ห้าสิบ ดูครับ โอเค preview ดูอ่ะนะมันก็จะเป็นลักษณะแบบ จะสังเกตว่าขอบนะครับ ขอบตรงนี้ครับ เนี่ยมันก็จะคำนวณให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยน selection mode นะ มาเป็น minimal ลองดูครับ ลอง preview ดูครับ มันก็จะกลายเป็นอะไรฮะ เป็น edge fillet ธรรมดา ถูกไหมฮะ ทีนี้เปลี่ยนกลับคืนครับ เป็นแบบ tangency ครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็น ห้าสิบ เหมือนเดิมครับ ลอง preview ดูครับ ก็จะได้ ทีนี้ตรงช่องถัดลงมาครับ มันจะมี two element นะครับ ก็คือตรงนี้ลักษณะมันจะเป็นถุงใช่ไหมครับ เราคลิกเข้าไปเนี่ยก็คือ มันจะเป็น point ครับ point สาม point สี่ ก็คือ สอง จุดเนี่ยครับที่มันเลือกไปครับนะเราสามารถ remove แล้วก็เอาเลือก point อื่นได้นะครับ ตรง variation ตรงนี้มันเป็น cubic ครับ มันจะคำนวณตามปริมาตร ที่เพิ่มขึ้นแบบสม่ำเสมอนะครับ จากรัศมี ห้ามิลลิเมตรใช่ไหมครับ มันก็จะคำนวณจากปริมาตรที่เพิ่มขึ้นแบบเพิ่มขึ้นแบบสม่ำเสมอครับ แต่ถ้าเรามาเลือกตรงนี้เป็นแบบ linear ครับ ลอง preview ดูก็จะเห็นความแตกต่างครับ linear ก็คือมันจะเป็นเส้นตรงครับลองลองโอเคดูครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับนะสำหรับคำสั่งแบบแบบ variable fillet นะก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ